อ่ะ เนยตอนนี้นะคะอ่ะ ตอนนี้ครู ส่งวิดีโอให้เนาะขอโทษจริงๆ อ่ะ เรียนนะคะเรื่องการเช่ารถนะคะอังงาก็คือการยืม นะคะการยืมหรือการเช่านะคะ กาแปลว่ารถใช่ไหมคะรถงายืมนะคะ ยืมหรือเช่ารถนะคะ แต่ตอนนี้ในที่นี้มันเหมือนเป็นการ เช่ารถที่จะให้คนอื่นเขาขับให้เราด้วยโอเคไหมคะเราไม่ได้เราไม่ได้ขับเองเนาะ อ่ะ กาสยานะคะกาสยาตัวนี้นะคะแปลว่าคนขับรถ อ่ะ แล้วก็ กางาตูนะคะก็คือคนเช่า ค่ะคนเช่ารถเนาะอันนี้ดูสองอันก่อนเนาะ อ่ะต่อมานะคะ แบตัวมาแลนะคะไป ไหนใช่ไหมคะไปไหน มิโอเทโกนะคะกะ อ่ะกะถ้าเป็นคำบ่งชี้สถานที่นะคะกะก็คือการจากจากมานะคะจากมา อ่ะโกนะคะก็คือไปยัง ไปยังสถานที่ที่หนึ่งที่เราอันนี้นะคะ มาก็คือที่ที่ที่เราอยู่นะคะที่อยู่นะคะที่เราที่เราอยู่นะคะหรือที่จะไปอะไรยังไงก็ได้มาใช้ได้ได้ทุกอย่างนะคะ อ่ะไม่ได้บ่งชี้โอเคไหมคะมิโอแทนะคะมิโอแทก็คือในเมืองมิโออ่ามิโอก็คือเมืองนะคะแทคือข้างในนะคะก็คือในเมือง อ่าในเมืองนะคะ แบเนยาโกแลนะคะอ่า อ่าไปไปในเมืองน่ะแบเนยานะคะในเมืองน่ะที่ไหนในเมืองอ่ะที่ไหนไปในเมืองอ่ะรู้แต่ว่าไปในเมืองอ่ะไปตรงไหนอ่า โบโจเซโบโจก็คือชื่อนะคะชื่อชื่อตลาดนะคะชื่อตลาดนะชื่อตลาดนะคะอ่าเซแปลว่าตลาดเนาะโบโจเซโซยิง ถ้าถ้านะคะอันนี้แปลว่าถ้าโซยิงหรือดาโซยิงนะคะมาด้วยกันดาสูนะคะดาเพิ่มมากันดาสูหรือดาสูเอ่อดาโซยิงหรือดาเอ่อโซยิงหรือดาสูก็ได้นะคะ อ่านาท่องงายาเปบาแม่นะคะ อ่าเปยะแม่นะคะเปยะแม่ยะแม่ตัวนี้แปลว่าจะต้องนะคะจะต้อง อ่า จะต้องจ่ายเท่าไหร่จะต้องจ่ายสองพันห้านะคะกางาตู่ก็บอกว่าอ่า คนเช่าก็เลยบอกว่าอ่ะสองพันได้ไหมนะคะณท่อง ทาบานะคะณท่องทาบานะคะอ่า ก็คือเป็นการลดเขาบอกว่า สองพันห้าร้อย แต่ว่าเราบอกว่า สองพัน ได้ไหม ตัวนี่อยากจะนะคะ ตัวนี่อยากจะนะคะ ก็คือ ตัวนี่จะนะคะ ก็คือถ้า สองพัน อ่ะจะไปนะคะ ตอนคือคือจ้าบานะคะ อ่า ก็คือจะไปนั่นแหละ ตกลงนะ อะไรอย่างเงี้ย อ่า คนขับก็เลยบอกว่า สองพัน ช่อตัวนี้หนูเคยเรียนมาแล้วเนาะ แปลว่าอะไรนะคะ แปลว่าลด อ่ะ มายะบูนะคะ เขาบอกว่าอะไรลูก มายะบูก็คือไม่ได้เนาะ อ่ะ แล้วคน คนเช่าบอกว่าอะไรนะ คนเช่าบอกว่า อ่า สองพัน ยะมะนะคะ ยะมะตัวนี้เมื่อได้นะคะ เมื่อได้นะคะ อ่า แปลว่าเมื่อได้เนาะ อ่า เมื่อได้ หรือถ้าได้นะคะ หรือถ้าได้นะคะ เป็นการเชื่อมประโยค ประโยคที่หนึ่งกับประโยคที่สองนะคะ อ่า ถ้าได้นะคะ หรือแปลว่าถ้าก็ได้ อ่า ยะมะนะคะ ใช้อย่างนี้ อ่า ใช้เวลาการใช้นะคะ หนึ่งมา สองนะคะ อ่า เมื่อ เมื่อหนึ่งนะคะ เมื่อ เมื่อเกิดอันที่หนึ่งแล้ว จะเอาทันที่สองนะคะ โอเคไหมลูก เป็นการใช้ประโยคที่หนึ่งและประโยคที่สองแบบนี้นะคะ อ่า สมมุติครูบอกว่า เนย ลามะ นะคะ ก็คือเมื่อเนยมา สยามะตัวแม่ เมื่อเนยมาครูก็จะไปแบบนี้ อ่า ต่อมา ดาโซ นะคะ ดาโซกับหรือดาโซยิงนะคะ เป็นเหมือนกัน ใช้เหมือนกันเลยนะคะ ถ้าอย่างนั้นนะคะ เน่ากา เน่ากาคือ เอ่อ รถคันหน้านะคะ เน่าการถคันต่อไปแล้วกันนะ คันหน้า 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 นะคะ งาบางา ก็คือเช่า อ่า ไปคนรถคันอื่นเลย ตกลงว่ารถคันนี้เราได้ไปไหมคะ เราไม่ได้ไป อ่า โอเค ต่อมา มาดูคันที่สองและสาม อ่ะ เนยลองดูว่า อ่า ถ้าสมมุติว่าเป็นบทสนทนาบทที่สอง อ่ะ เนยจะได้ไปไหมคะ อ่า อ่ะ ลองดูนะ ดูบทที่สอง บทที่สามนะคะ มันแล้วแต่เราจะตกลงกัน โอเคไหมคะ อ่ะ ประโยคนี้นะคะ ครูจะให้เนยลองคิดบทสนทนานะคะ อ่ะ มาลองดูนะ เนยอ่านบทสนทนาบทที่หนึ่งกับสอง หนึ่ง เอ่ย สองและสามดูนะคะ ว่าอันไหนประสบผลสำเร็จมากกว่ากัน ว่าอันไหนเช่าได้ ไม่อันไหนไม่เช่าได้ เดี๋ยวครูจะมาถามว่าของเนยอันไหนเช่าได้หรือเช่าไม่ได้นะคะ จากอันนี้เนยเนยคิดว่าเนยจะทำได้ไหมลูก ลองอ่านก่อนนะ บทที่หนึ่ง เอ่อ บทที่สองกับสาม เนยลองอ่านดูนะคะ เดี๋ยวครูมาดูให้นะคะ แต่ว่าบทแรกเนี่ยครูดูให้แล้วเนาะ อ่า โอเค ลอง คิดดูบทคร่าวๆนะคะ ลองคิดบทคร่าวๆดูว่ามาว่าเนยจะต่อยังไง แล้วครูวัน อ่า วันพุธเรามาต่อบทกัน โอเคไหมคะ เราเรามาคิดบทกันเนาะ เรามาต่อบทกัน อ่า สมมุติว่าให้ครูมวยเลยเนยคิดบทมาแล้วค่ะ เราลองมาถามตอบกันดู โอเคไหมคะ อ่ะ ถ้ายังไงเราลองเรียนดูก่อนนะ ฟังดูแล้วเข้าใจไหม ถ้าไม่เข้าใจยังไงก็ถามครูได้นะคะ สวัสดีค่ะ